อืม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซ์ซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือมาแบบอลังการนิดนึงค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะมารีวิวของกินทุกอย่างของแบรนด์พิมรี่พายนะคะคือบอกตรงๆว่าไอชอบนางมากนางชอบทำความดีไอก็อยากทำนะแต่คุณทรัพย์ไออาจจะไม่ถึงไอก็ทำได้เท่าที่ได้ค่ะสำหรับการรีวิวในวันนี้ไอบอกได้เลยว่าไอไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางแบรนด์นะคะก็คือไอควักเงินจากกระเป๋าไอซื้อสินค้ามารีวิวให้ทุกคนดูเกือบ ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวค่ะอย่างน้อยเราได้เป็นส่วนเศษเสี้ยวของส่วนหนึ่งที่เขาเอารายได้ไปทำความดีก็คือเราก็ดีใจแล้วเนาะคือความดีก็คือความดีค่ะทุกคนค่ะและสินค้าก็คือมองมา ห้าพัน บาทอาจจะดูไม่เยอะแต่ก็คือเยอะพอสมควรค่ะส่วนมากสินค้าของทางแบรนด์ก็จะเป็นพริกทอดกรอบแบบนี้นะคะพริกทอดแม่อีพิมค่ะทุกคนค่ะแล้วก็จะมีหลากหลายอย่างกันเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าค่ะน้ำพริกต่างๆค่ะรวงผึ้งเอยมะนาวแช่น้ำผึ้งแบบนี้ก็มีค่ะเดี๋ยวไอซ์จะมารีวิวให้ทุกคนดูแบบเป็นตัวๆนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วรสชาติจะเป็นยังไงค่ะสำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์หรืออยากสนับสนุนกับกับทางแบรนด์ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะเพราะว่าตัวแทนเขาก็มีหลายเพจกันเลยทีเดียวค่ะสามารถค้นหาแล้วเลือกเพจซื้อได้เลยค่ะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยค่ะว่าจะอร่อยมากน้อยแค่ไหนค่ะมาเริ่มกันที่น้ำปลาร้าแม่อีพิมค่ะทุกคนค่ะก่อนอื่นไอ้บอกได้เลยว่าไอ้ก็เป็นคนนึงแหละที่ชอบทานปลาร้าเดี๋ยวไอ้จะมาชิมให้ทุกคนดูค่ะว่ารสชาติและกลิ่นของเขามันจะเป็นยังไงค่ะเห็นพิมรี่พายรีวิวก็น้ำลายไหลตามนางค่ะเวลานางกินแล้วแบบว่าปากนางอวบอิ่มเนาะแล้วนางใช้ช้อนสีทองน่ะตักเข้าปากแบบเราต้องอ้าปากตามนางน่ะเออ หิวจริงอะไรจริงทุกคนนี่ค่ะ หืมในส่วนของกลิ่น หอม ก่อนอื่นเลยบอกว่าหอมแต่ไอขอใช้ช้อนแบบ ชิมนะคะ ชิมน้อยๆค่ะไม่ได้ชิมเยอะนะคะชิมเยอะเดี๋ยวเป็นไตค่ะ อืม รสชาติได้ความนัวกำลังดีค่ะแต่สำหรับไอซ์นะคะไอซ์ไอซ์คิดว่ามันมันออกเค็มนิดนึงไอซ์ชอบกินหวานหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่รวมๆก็คือโอเคใช้ได้ค่ะ อาจมีกลิ่นเหมือนน้ำปลาทิพรสนิดนึงนะคะ แต่อร่อยเอาไปทำส้มตำคงจะอร่อยเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวไอจะมารีวิวส้มตำอ่าน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ให้ทุกคนดูค่ะมาสินค้าตัวต่อไปมันเริ่มกันที่อ่าพริกทอดนะคะเป็นพริกพริกทอดแม่อีพิมพ์บวกกากหมูค่ะรส original นะคะแกะค่ะอันนี้ก็เป็นถุงไซส์ครึ่งกิโลนะคะราคาก็จะอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทค่ะเดี๋ยวทุกคน เขาสามารถเข้าไปดูได้นะคะไอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละอย่างมันราคาต่างกันค่ะเพราะว่าเหมือนกับนี่ค่ะเป็น พริกทอดกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพราะว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เขาก็จะแบบว่าต้นทุนสูงนิดนึงค่ะก็ราคาก็อาจจะต่างกันเนาะ โห หอมหอมอีกแล้วหอมทุกอย่าง ถือว่าอร่อยใช้ได้ คือไม่หวงเครื่องค่ะ รสชาติถึง ตัวแคบหมูคือกรอบไม่เหม็นหืนนะคะ เหม็นหืนหรือเหม็นหืนเหม็นหืนหรือเหม็นหืน ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าใช้คำผิดก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะอร่อยหนึ่งผ่าน สินค้าตัวต่อไปค่ะ มาดูกันที่พริกทอดแม่อีพิมบวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะรสต้มยำอ่ารสต้มยำไอว่า สามารถเอาไปเป็นกับแก้มได้เลยนะคะนี่สำหรับคอดื่มนะคะที่กำลังมองหากับแก้มอยู่แนะนำเลย เขามีหลายไซส์นะคะไม่ใช่ว่าจะมีแบบไซส์เดียวครึ่งกิโลนะคะ โอ้ คือสีสันแบบ สีสันแบบ น่ากินมากคงแซ่บซีดค่ะรสต้มยำ อืม อร่อย อร่อยอีกแล้ว รสชาติเหมือน กินเครื่องปรุงมาม่ารสต้มยำน่ะ ค่ะอร่อยมันจะมีความแบบมันของเม็ดมะม่วงหิมพานต์บวกกับพริกพริกแบบกรอบๆแล้วก็รสชาติของต้มยำน่ะคือแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆกลมกล่อมกำลังดีอร่อยทุกคนอ่ะไอชอบอันนี้นะมาดูตัวต่อไปค่ะแล้วก็พริกทอดแม่อีพิมรสลาบอ่ารสลาบมาแล้วไอเป็นคนอีสานค่ะทุกคนค่ะชอบกินอะไรแบบ ลาบๆนะ จะว่าหน้าลาวก็ได้ค่ะ หน้าลาบอ่าไม่ใช่ขอโทษนะคะหน้าลาบไม่ใช่หน้าลาว นี่ หูย แบบมองเห็นเลยค่ะทุกคนค่ะว่ามีข้าวคั่วด้วยแล้วก็จะเป็นพริกทอดกรอบนะคะมาชิมกันค่ะ อืม ตัวพริกคือกรอบเขาทำสดใหม่ดูก็รู้ว่าเขาทำสดใหม่ตลอดบางแบรนด์บอกได้เลยว่ากินพริกทอดแบบนี้มันจะเหม็นหืนค่ะ อร่อยเป็น feel เดียวกันเหมือนกับว่ากินลาบทอดกรอบๆนะทุกคนเคยกินไหมครับ อร่อย ได้ ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับ อ่า ก็ได้แหละเออ ต่อไปค่ะพริกทอดแม่อีพิมรสไข่เค็มบวกคางกุ้งคางกุ้งคืออะไรทุกคนคางกุ้งมันคืออะไร อ่ะเดี๋ยวลองชิมไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะไข่เค็มเออก็แปลกดีเนาะเป็นรสชาติที่แปลกดี รสลาบอร่อยรสต้มยำก็อร่อย original ก็จะแบบเบาๆเบาๆสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดมากอันนี้ก็คือเป็นคางกุ้งผสมไข่เค็มดูก่อนอ๋อมันก็จะเหมือนมีกุ้งแห้งค่ะทุกคนค่ะมีกุ้งแห้งเดี๋ยวชิมก่อน อืมอันนี้ก็อร่อยไม่เผ็ดมากค่ะเคี้ยวไปมันจะแบบ มีความมันๆของไข่เค็มนะ เหมือนไข่เค็มอบแห้งนะทุกคนค่ะแล้วก็กลิ่นของกุ้งก็จะตีขึ้นจมูกตีขึ้นจมูก ก็อร่อย แต่ยังไม่เผ็ดมากอ่ะไอยังชอบรสต้มยำกับรสลาบอยู่แล้วก็ต่อไปค่ะอันนี้น่าจะเป็นรสแบบพวก original หรือเปล่าขอเปิดก่อน เพราะว่าแรกๆเห็นเขาทำก็น่าจะเป็นพริกทอดธรรมดาก่อนเนาะแล้วค่อยพัฒนาสูตรเป็นรสนั่นรสนี่ หืม หอม โอ้ย นี่แหละเห็นนางกินบ่อยๆคือพริกทอดกรอบแม่อีพิมพ์นี่แหละ อืม อร่อยทุกคน มันจะมีกลิ่น เครื่องเคียงอ๋อรสต้มยำถึงว่ามีกลิ่นเหมือนส่วนผสมของใบมะกรูดอร่อยอีกแล้วตัวต่อไปเรามาเริ่มกันที่น้ำพริกค่ะน้ำพริกอันแรกก็จะนี่เลยจ้าเป็นน้ำพริกปลาร้าบองนะคะเป็นขวดแบบนี้ค่ะ อุ้ยเวอร์ ฉ่ำ ถ้ากินกับข้าวเหนียวบวกกับพวกไก่ย่างแบบเนี้ยคงเข้ากันค่ะทุกคนค่ะตอนเช้าๆนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆกินกับไม่ไก่ย่างก็แบบหมูทอดเนื้อแดดเดียวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกตัวนี้อ่ะขออนุญาตกินกับมะม่วงนะคะ นี่ โอ้ยทุกคน มะม่วงปลาร้าดองปลาร้าบอง อร่อย นัว ฉ่ำ อืม ปลาร้าบองแม่อีพิมพ์ค่ะแซ่บแซ่บอย่าบอกใครแต่ก็ต้องบอกค่ะเพราะมันอร่อย ในส่วนของราคาไอก็จำไม่ได้นะคะว่ามันราคาเท่าไหร่เพราะว่าไอซื้อรวมๆกันหลายๆอย่างไอสั่งไปว่าเอาสินค้าทุกอย่างที่เป็นของกินของแบรนด์พิมรี่พายไอก็เลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ราคารวมก็รวมค่าส่งโน้นนี่ก็เกือบ ห้าพัน บาทและต่อไปนะคะก็เป็นน้ำพริกตาแดงแม่อีพิมพ์ค่ะว้าวมีกลิ่นของพริกเผาอ่ะให้ทุกคนดูใกล้ๆเลยค่ะ ฉ่ำไหมทุกคนวันนี้ไม่มีข้าวสวยนะคะมีเป็นผักแทนจิ้มกับผักแล้วกัน นี่ โอ้ย อร่อย มันจะออกรสชาติของมะขามเปียก กินกับไข่ต้ม ข้าวสวยร้อนๆ บอกได้เลยว่าเข้ากันมาก เข้ากันแน่นอน อืม อร่อย อร่อย ต่อไปค่ะ น้ำพริกตาแดงแม่อีพิมเผ็ดคูณสองอ่ะ ก็น่าจะรสชาติเดียวกัน แต่อันนี้ก็คือเผ็ดกว่า อันนี้ก็น่าจะเผ็ดปกติ อันนี้เผ็ดคูณสองเนาะ อ่ะ ตัวต่อไป สำหรับตัวนี้ก็เป็นน้ำพริกแมงดาแม่อีพิม บอกได้เลยว่าชอบมาก น้ำพริกแมงดา แต่ไม่ชอบกินแมงดานะคะ อุ้ย หอมชอบ มีข้าวสวยร้อนๆคงจะดี นี่ค่ะ อืม ผักอันนี้คือผักอะไรคะทุกคนคะไอเห็นที่แมคโครค่ะ ก็เลยซื้อมา สำหรับใครรู้ชื่อก็เม้นบอกไอซ์หน่อยนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อน ครั้งแรกในชีวิต อืม เหมือนต้นอ่อนของทานตะวัน อร่อยหวาน น้ำพริกก็อร่อย อร่อยมาก เก็บไว้กินคนเดียว แอบไว้บนหัวที่นอน อันนี้ชอบ น้ำพริกแมงดา อ่ะ มาต่อกันที่ของหวานด้วยนะคะ ก็คือมีสองตัวค่ะ ก็จะเป็นรวงผึ้งแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีมะนาวน้ำผึ้งค่ะ พิมพ์นิยมนะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ บรรจุภัณฑ์แบบ สะอาด มีการซีลอย่างดีค่ะ นี่ มีการซีลอย่างดีนะคะ อุ้ย ให้ดูข้างในค่ะ อุ้ย <laughs> หกค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ อุ้ย อืม ชุ่มคอ ซื้อติดไว้บนรถทุกคน เวลารถติดอย่างเงี้ย หยิบขึ้นมากิน อร่อยนะทุกคน ฉ่ำคือชุ่มคอมาก อืม ยกนิ้วยกนิ้ว มาต่อกันด้วยรวงผึ้งค่ะทุกคนค่ะ เหมาะสำหรับใครที่ชอบทานอะไรหวานๆนะ มีติดตู้เย็นไว้สำหรับเวลาเจ็บคออย่างเงี้ย เอาช้อนตักกินแล้วก็บีบมะนาวใส่ ก็แก้เจ็บคอได้เหมือนกันค่ะ โอ้ย คือบรรจุภัณฑ์คือเลิศ เห็นไหม มีพลาสติกครอบอีกรอบนึงค่ะ อ่ะ ให้ทุกคนดูใกล้ๆค่ะ น่ากินไหมคะ ฉ่ำ เดี๋ยวขออนุญาตเอาช้อนตัก หูย นี่ ฉ่ำเวอร์ หวาน หอม อร่อย อืมเลิศมากทุกคน อร่อยพอแล้วค่ะ กินเยอะไม่ดี เดี๋ยวเบาหวานขึ้น ขอฝากไว้ด้วยนะคะ สินค้าของกินของแบรนด์พิมรี่พายค่ะสำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์ก็สามารถไปหาสั่งซื้อได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์ค่ะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย